รายการ OTOP ขายดี SME ขายรวยครับ ผมเก่งไกรวิทย์นะฮะ วันนี้เราต้อนรับครับสำหรับ SME ทุกขนาด OTOP ทุกชนิด และธุรกิจทุกประเภทเลยนะฮะ
ค่ะ
รวมถึงคนที่ทำงานฟรีแลนซ์
อืม
ใช้ความรู้ความสามารถแบบตัวบุคคลทำงาน
ค่ะ
เราถือว่าทุกอาชีพนะครับที่คุณใช้ความรู้ความสามารถของคุณนั้น ประกอบธุรกิจเกิดขึ้นมาได้นั้นมีคุณค่า และสมควรอย่างยิ่งที่จะได้มีการต่อยอดประชาสัมพันธ์ อย่างตรงไปตรงมา ในรายการนี้ OTOP ขายดี SME ขายรวยครับ
ค่ะ Welcome back again to OTOP ขายดี SME ขายรวย again. We like to say that we are the free center to help you promote your own business for free. So don't forget to become our friends and click like on the Facebook fan page.
ครับรบกวนนะฮะช่วยประชาสัมพันธ์รายการของเรานะครับโดยการเข้าไปที่แฟนเพจของรายการครับพิมพ์ OTOP ขายดี SME ขายรวย กดไลค์เยอะๆนะฮะเพื่อให้เราได้มีโอกาสได้แนะนำตัวไป จะได้ไปช่วยกับธุรกิจหลายๆธุรกิจนะครับที่เขาอาจจะไม่ได้มีงบในการโฆษณาประชาสัมพันธ์นะฮะ
ค่ะ
กดไลค์แฟนเพจและกด add เราเป็นเพื่อนกันนะครับเราสัมภาษณ์ท่านฟรีได้เพราะอะไร
อืม
เพราะว่าเรามีสปอนเซอร์ครับ
ค่ะ Okay, for anyone who wants to promote your own business for free, just click like on the Facebook fan page by typing OTOP ขายดี SME ขายรวย and add us as a friend on the Facebook by typing OTOP SME and leave us some of your business details and your names and your contact numbers, and of course, we will contact you right back away.
ครับการรวมพลังและก็มุมมองวิสัยทัศน์ของผู้ที่ให้การสนับสนุนรายการที่ต้องการให้มีรายการแบบนี้ เพื่อเปิดโอกาสให้กับ OTOP SME ทุกขนาดนะครับได้มีโอกาสประชาสัมพันธ์แล้วก็ได้มีสื่อที่ดีเป็นของตัวเองนะครับต้องขอบพระคุณอย่างสูงสำหรับถั่วมะลิมงตราเจดีคู่นะครับมาเลสตาครับอาหารนกกรงหัวจุกมาเลสตาครับมีดีที่สมุนไพร
ค่ะ
iTop Plus ผู้นำด้านตลาดออนไลน์ครบวงจรครับ สายบัวครับ OTOP สายบัว OTOP 5 ดาวความภูมิใจของคนคันนายาวนะครับสินค้ามาตรฐานชุมชนมีมากมายตั้งแต่ยาสระผมสบู่นะฮะรวมถึงลอดช่องนะฮะลองไปอุดหนุนกันได้นะครับ
อืม ค่ะ
MTI The Professional Makeup ถั่วอบกรอบลุยนัดเฮียชุนคาวบอยธนบุรีนะครับเรื่องตลาดเราจริงจังและโด่งดังเรื่องคาวบอยด้วยนะครับ สำนักพิมพ์สุดยอดหนังสือดีสุดยอดเรื่องดีๆมีไว้แบ่งปันนะครับยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาวและลูกชิ้นเนื้อวัวแท้โกเด้งครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีฮะคุณอยู่กับเราแล้วฮะเสียงได้ยินชัดเจนดีครับผมเก่งไกรวิทย์นะฮะแล้วก็คุณ
ค่ะ กิ๊กซี่ค่ะ
ครับผมเราออกอากาศนะครับดำเนินรายการให้กับคุณเป็น2ภาษานะครับภาษาอังกฤษแบบจริงใจและภาษาไทยแบบบ้านๆในรายการ
ครับ
OTOP ขายดี SME ขายรวยคุณละฮะเป็นใครแนะนำตัวเลยฮะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีคุณเก่งและพิธีกรผู้ร่วมดำเนินรายการนะครับ
คุณกิ๊กซี่ฮะ ครับคุณกิ๊กซี่ครับ
ผมภูทะเนศขุนสะอาดครับจาก Sweet Lighthouse at R ครับผม
ครับคุณภูธเนศ
ครับผมครับ
ค่ะ
นะฮะคุณภูธเนศนะฮะจากสวีท
Sweet Lighthouse ครับโฮมสเตย์
Sweet Lighthouse
ต้องออกเสียงว่า Sweet Rice House นะฮะ
ครับ Sweet ครับหวานครับ
หวาน
สวีทที่แปลว่าหวานนะฮะ
ครับผม
Sweet Rice House เป็นธุรกิจประเภท
ครับจะเป็นโฮมสเตย์ครับที่พักปากช่องครับผม
โอเค ครับผมเป็นโฮมสเตย์นะฮะเจ้าของอยู่
ค่ะ
ครับ
กับเราเลยนะฮะนี่เป็นเจ้าของใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
โอเคเป็นคนควักเงินลงทุนเองกับมือเลยนะฮะลงทุน
ค่ะ
ครับ
ไปเท่าไหร่ฮะเนี่ย
พอสมควรครับ
ประมาณอ่ะไหนๆก็ถามแล้วถามต่อประมาณฮะ
<laughs> ก็เป็นหลักล้านอยู่ครับ
แน่นอนแหละฮะแหมซื้อบ้านหลังเดียวก็ล้านแล้วนะฮะ
ครับ
ทำไมถึงไปทำธุรกิจประเภทโฮมสเตย์และอยู่ที่ไหนอ่ะแต่ผมจะ search หาคุณให้เจอก่อน
อ๋อโอเคครับเราอยู่
พิมพ์คำว่าอะไรฮะถึงหาคุณเจอ
ครับ search ที่ Google นะครับที่พักปากช่องครับก็จะเจอครับ
ค่ะ
ฮะพิมพ์คำว่า
อืม
ก็
อะไรนะ
ครับที่พักปากช่องก็ได้ครับ
อืม
ครับผมหรือไม่ก็
พิมพ์คำว่าที่พักปากช่องนี่เจอเลยเหรอฮะ
ครับผมใช่ครับ
คุณนี่ใช้ Google AdWords แปลกกว่าคนอื่นนะฮะ คือคนอื่นเนี่ยเขาจะ AdWords คือว่า AdWords คือหมายความว่าคือเขาใช้ชื่อของตัวเองนะฮะในการโพสต์ในการแนะนำธุรกิจของตัวเองบ่อยๆแล้วก็ทำให้คนค้นหาเจอ
ค่ะ
แต่ว่าของคุณเนี่ยใช้ชื่อคำว่าที่พักปากช่อง
ครับ ครับผม
ใช้ชื่อ
ถ้าจะเจาะจงก็คือ พิมพ์เข้าไปเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ครับ Sweet Lighthouse
ครับ
ค่ะ
โอ้
ครับผม
ต้องเจาะจงสิฮะแหมเพราะว่าที่พักปากช่องตอนนี้มันเยอะมากนะฮะผมจะบอกว่าคุณใช้ชื่อกว้างไปนิดหนึ่งนะฮะสวีท
เจาะจงก็ได้ครับ <laughs> ครับผม
ไลท์
Sweet
Lighthouse
ไลท์นี่แปล
Lighthouse แปลว่าประภาคารครับผม
อ๋อสะกดนิดนึงฮะ
ครับ Sweet Lighthouse
สะกดครับ
L R ครับครับSWEET นะครับ LIGHT
ครับผม
HOUSE ครับ
ครับโฮมสเตย์
ค่ะ
ครับผม
น่ารักสไตล์แปลกใหม่3แบบเก๋ๆท้องทะเลแดนอีสานบ้านประภาคารบ้านเรือบ้านรถที่พักปากช่องที่พักเขาใหญ่บรรยากาศดีราคาพิเศษพร้อมบริการอบอุ่นนะครับ
ครับผม
www.sweetlighthouse.com
ครับผม
นี่คือคุณเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ประภาคารหวานๆในสไตล์ของคุณนั้นพิเศษยังไงฮะ
ครับก็จะเป็น เป็นรูปแบบของบ้านที่แปลกใหม่กว่าปกติอะนะฮะก็
ครับ
ค่ะ
คือก็จะเป็นตัวประภาคาร
อืม
ครับผมจะ มีความสูง8เมตรครับก็ถ้าเกิดขึ้นไปชั้นดาดฟ้านะครับก็จะสามารถมองเห็นวิวได้360องศาประมาณเนี้ย
ครับ อ
ค่ะ
ครับ
ืมนะฮะอ่ะเชิญนะฮะเดี๋ยวนะฮะคุณเตรียมไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะซักไซส์ไล่เรียงคุณแบบลูกค้าตอนนี้คุณกิ๊กซี่ต่อยอดธุรกิจเป็นภาษาอังกฤษก่อนครับ
ครับผม
Okay, we are with Kun Putane, the owner of Sweet Lighthouse, which is a homestay in ปากช่องเออ ถูกใช่ไหมคะ
ครับ ครับผมปากช่องครับ
อ่ะฮะปากช่องเขาใหญ่นะคะ
ครับผม
With a modern homestay look like Lighthouse in the sea,
ครับ
ครับผม
also a panorama 360 view and a great service.
เอาละครับถามแบบคนจะไปอุดหนุนนะฮะ โฮมสเตย์เขาใหญ่ปากช่องนะครับ
ครับ
ราคาเท่าไหร่มีกี่แบบบ้างฮะที่คุณบอกว่านี่ Sweet Lighthouse นะ Sweet Lighthouse Homestay บ้านพักน่ารักใกล้เขาใหญ่อำเภอปากช่องรูปแบบบ้านพักจำลองภายใต้แนวคิดทะเลอีสาน3แบบสุดเก๋ขยายความเลยฮะ
ครับก็เราจะมีรูปแบบบ้านเป็น3แบบนะครับหลังแรกก็คือเป็นบ้านประภาคารก็จะมีตัวบ้านเป็นรูปทรงของประภาคารสามารถ แบ่งเป็น2ชั้น นะครับแล้วก็ มีดาดฟ้าไว้ชมวิวอย่างเงี้ยครับสามารถพักได้ถึง6ท่าน
ค่ะ อืม
ครับก็สามารถมาเป็นกลุ่มของครอบครัวหรือเพื่อน
ค่ะ
มา meeting กันอะไรแบบเนี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็มีในส่วนของบ้านเรือตัวบ้านเรือก็จะจำลอง ลักษณะรูปแบบและสีสันจะเป็นออกแนวท้องทะเลทั้ง3รูปแบบนะครับ
ค่ะ
การตกแต่งตอนนี้บ้านเรือเนี่ยจะเป็นอารมณ์ของเรือถ้าเกิดได้เข้าไปพักนะฮะแต่ว่า การที่เป็นอารมณ์เรือเนี่ยก็จะมี เป็นแนวของ อยู่ละแวกของภูเขาอะไรแบบเนี้ยครับก็จะเห็นวิวอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็มีส่วนของบ้านรถก็จะ
ครับ
พักได้3ท่านอย่างเงี้ยครับก็เป็น
ครับ
ภายในก็ตกแต่งเป็น แนวทะเลทะเลทั้ง 3
ครับ
อืม
รูปแบบครับประมาณนี้
ครับ The Lighthouse
ค่ะ
บ้านประภาคารนั้นมีทั้งแบบเป็นประภาคารมีทั้งแบบเป็นบ้านรถมีทั้งแบบเป็นบ้านเรือนะครับคุณจะได้เห็นภาพประกอบนะฮะราคาแตกต่างกันยังไงครับ
บ้านเรือ
ครับในส่วนของบ้านประภาคารที่พักได้6ท่านก็คือจะเป็น 3,500ต่อหลังต่อคืนอย่างเงี้ยครับแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็บ้านเรือนี่ก็จะ5 ท่านพักได้
โอ้สวยมาก
5ท่าน3,000 บาทอย่างเงี้ยครับแล้วก็บ้านรถพักได้3ท่าน
ค่ะ
ราคาก็จะอยู่ที่2,000 บาทครับผม
อือหือ
ครับผม เชิญฮะ
ครับผม
เชิญคุณกิ๊กครับ
Okay, with the concept of the sea, you will meet the lighthouse, the boat house, and the car house. We can say that every house here has a great view on top.
ครับ อืม
ค่ะ
ครับโอเคนะฮะอ้าวท้ายสุดแล้วเชิญฝากเลยฮะมีโปรโมชั่นหรือว่ามีอยากเชิญชวนไปสัมผัสอะไรยังไงเชิญเต็มที่
โอเคครับก็ Sweet Lighthouse Homestay นะครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับถ้าเผื่อใครได้มาท่องเที่ยวที่เขาใหญ่นะฮะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งจะสามารถท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีนะครับโดยจะมี สถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่นหรือจะมาถ่ายรูปหรือจะมีสถานที่ช้อปปิ้ง
อืม
ร้านอาหารต่างๆนะครับจะอยู่ในบริเวณละแวกนี้หลาย
ค่ะ
ครับ
ที่นะครับ
โอเค
ค่ะ
ครับผม
เอาล่ะครับ
ถ้าใคร
ฮะ
มาก็เชิญนะครับ
ถ้าคุณได้คลิปใน
ค่ะ
สามารถ
รายการนี้ของเราครับผมสามารถเลยฮะ
ครับสามารถเข้าไปติดตาม ในเว็บไซต์แล้วก็สามารถคลิกลิงก์เข้าไปเป็นพูดคุยในแฟนเพจของ
โอเค
Sweet Lighthouse ได้นะครับ
โอเคครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ถ้าคุณได้คลิปในรายการนี้นะที่มี2ภาษาในรายการ
ผม
OTOP ขายดี SME ขายรวยนะคุณจะทำยังไงกับมันฮะ
ครับผม
ถ้าคุณได้คลิปในรายการนี้เนี่ยออกอากาศแล้วอัพขึ้น YouTube เนี่ยมี2ภาษาภาษาไทยภาษาอังกฤษเนี่ยนะฮะในรายการนี้คุณจะทำยังไงคลิปนี้ฮะ
อ๋อโอเค
จะส่งให้ใครจะทำยังไง
<laughs> ก็
จะต่อยอดยังไงฮะส่งแนะนำให้ลูกค้า
ครับผมก็จะแนะนำ
นะฮะก็อย่าให้เป็นอย่างนั้นนะฮะโอเคครับอาจจะตื่นเต้นบ้างอะไรบ้างนะฮะ
ครับผม ครับ
<laughs>
ก็ถือว่าเราได้มีโอกาสได้รู้จักกันนะครับถ้ามีโอกาสก็จะไปพักนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ขอบคุณ
ครับ
นะฮะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
นึกถึงนะครับที่พักสวยๆนะฮะ Sweet Lighthouse Homestay เขาใหญ่ปากช่องนะเชิญฮะ
อืม ค่ะ For those of you who looking to find a nice and modern homestay at ปากช่องเขาใหญ่ don't forget the Sweet Lighthouse.
แบบนี้เลยฮะ OTOP ขายดี SME ขายรวย